ด้วยบทบาทภารกิจการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท ที่มุ่งส่งเสริมยกระดับอุตสาหกรรมยางพารา เน้นสร้างรากฐานการผลิตที่เข้มแข็ง พัฒนาความสามารถด้านการแข่งขันให้เกษตรกรชาวสวนยาง รวมถึงรักษาเสถียรภาพด้านราคา การดำเนินงานด้านการแปรรูปและการตลาดจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย หนึ่งในความสำเร็จของการดำเนินงานตามภารกิจนี้ คือการขับเคลื่อนงานผ่านตลาดกลางยางพารากยท ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด แปด แห่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี หนองคาย บุรีรัมย์ ยะลา ระยอง และเชียงราย และเครือข่ายตลาดกลางอีก สองร้อยยี่สิบหก แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ปลูกยางทั่วประเทศ จุดเด่นของตลาดกลางยางพารากยท คือเป็นแหล่งซื้อขายผลผลิตยางพาราที่มีคุณภาพ มีการกำหนดมาตรฐานชัดเจน ระบบการประมูลทันสมัยโปร่งใส ราคาซื้อสูงกว่าตลาดท้องถิ่น จึงได้รับความเชื่อถือทั้งจากผู้ซื้อและผู้ขายมาอย่างยาวนาน สำหรับการให้บริการของตลาดยางกยท ปัจจุบันมี สอง รูปแบบ คือการให้บริการซื้อขายผลผลิตยางพารา ณ ที่ตั้งสำนักงานตลาดกลาง เป็นยางเครปแห้ง ยางแผ่นดิบ และยางแผ่นรมควัน และการให้บริการในรูปแบบเครือข่ายตลาดกลาง โดยรวบรวมผลผลิตยางณที่ตั้งของสถาบันเกษตรกร เป็นน้ำยางสดและยางก้อนถ้วย ซึ่งปัจจุบันกยทได้เข้าไปส่งเสริม ให้ปรับเปลี่ยนการขายยางก้อนถ้วยเปียกหรือยางก้อนถ้วยหมาด เป็นยางก้อนถ้วยแห้ง เพื่อลดปัญหาพ่อค้ากดราคาจากการประเมินค่า ดี อาร์ ซี ทำให้เกษตรกรได้ราคาขายที่ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยแก้ไขปัญหามลภาวะเป็นพิษ และอุบัติเหตุท้องถนนจากการขนย้ายยางก้อนถ้วยเปียกอีกด้วย จากการให้บริการของตลาดยางกยท ผลสำเร็จที่ผ่านมา เกษตรกรชาวสวนยางได้รับประโยชน์จากการรวมกลุ่มกันขายมากขึ้น ทั้งในส่วนของรายได้ และโอกาสในการขยายช่องทางการตลาด ซึ่งนอกจากผลสำเร็จจากการขายวัตถุดิบยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควัน ยังมีตัวอย่างกลุ่มน้ำยางสดในเขตพื้นที่ภาคใต้ ที่กำลังประสบความสำเร็จจากการรวมกลุ่มเพิ่มกำลังการผลิต ภายใต้การส่งเสริมสนับสนุน และเจรจาธุรกิจของตลาดยางกยท ที่หาช่องทางการขาย สร้างอำนาจการต่อรอง ปรับปรุงคุณภาพผลผลิต จนตอบสนองความต้องการของผู้ค้ารายใหญ่ได้ เป็นการสร้างอนาคตที่สดใสให้เกษตรกร มีช่องทางการขายที่มั่นคงในระยะยาว เป้าหมายต่อไปการพัฒนาระบบตลาดยางพาราในเขตพื้นที่ภาคเหนือ โดยการจัดตั้งตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงราย ยังคงมุ่งสร้างความเป็นธรรมด้านราคา ที่จะทำให้เกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้สูงขึ้น และเป็นแหล่งราคาอ้างอิง เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางใช้ต่อรองราคาขายได้ สำคัญที่สุดยุทธศาสตร์ใหญ่ คือการเปิดประตูสู่การค้าชายแดน พัฒนาเชียงรายให้เป็นศูนย์กลางยางพาราภาคเหนือ มุ่งเจาะตลาดยางพาราพื้นที่ สิบสอง ปันนา ซึ่งมีบริษัทยางพารามากกว่า สิบ บริษัท โดยใช้การคมนาคมขนส่งโครงการสะพานมิตรภาพแห่งที่ สี่ เชียงของห้วยทราย ผลักดันภาคเศรษฐกิจการค้ายางพาราของประเทศ ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนยางไทย มีช่องทางการขายผลผลิต และโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้น